ครับ
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวแล้วก็เป็น
ผม นายอภิชาติ อ่อนน้อมนะครับ กรรมการบริหารบริษัท เอ พี Smart จำกัดครับแบรนด์ Bewon Lighting นะครับวันนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้มา สนับสนุนน้องๆนะครับมิตรการมิตรมิสแกรนด์บึงกาฬนะครับก็ถือว่าวันนี้เป็นการจัดงานที่เราฉลองครบรอบแบรนด์ บี วัน ในรอบสิบปีนะครับก็แล้วก็ร่วมกับจังหวัดบึงกาฬนะครับที่มาจัด เรืองานล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็ ก็ถือว่าโอเคครับเป็นเป็น
พูดถึงงานวันนี้นิดนึงก็คือแบบทาง บี วัน ได้มีการ ให้เดินแบบแล้วก็มีการให้น้องๆขายสินค้าด้วย
ใช่ครับ
ครับพูดถึงกิจกรรมวันนี้นิดนึงครับว่าเป็น
กิจกรรมวันนี้คือเราก็อยากจะให้น้องๆนะครับคือ ลักษณะของคือมีการที่ว่าในการขายสินค้าแล้วก็ลักษณะที่มีความสามารถนะครับอยากให้น้องๆเนี่ยคือนอกจากจะสวยแล้วอะแล้วก็อยากให้มีความสามารถในการที่จะทำธุรกิจหรือต่อยอดนะครับขายอุปกรณ์ไฟฟ้าซึ่งจริงๆน้องๆเนี่ยจริงๆวันนี้ต้องขอชมนะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะสินค้าที่เป็นสินค้าที่หลักๆอ่ะส่วนมากจะเป็นความงามใช่ไหมครับแต่นี้เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นหลอดไฟหรือเป็นอะไรซึ่งน้องไม่คุ้นเคยเลยนะครับแต่น้องหลายๆคนก็ present ออกมาได้ดีมากครับ ก็ถือว่าสุดยอดครับ
ครับผมแล้วจริงๆทาง บี วัน Lighting มี มีความพิเศษ หรือว่ามีในส่วนของผลิตภัณฑ์อะไรยังไงบ้างครับ
เอ่อตอนนี้ บี วัน เรามีสินค้าหลากหลายนะครับมีจะมีกลุ่มพวก แอล อี ดี นะครับซึ่งเราจะเป็นโรงงานผลิตทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับแล้วก็เอ่อจะมีในส่วนของอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยากจะให้ คนไทยนะครับใช้สินค้าที่เป็นแบรนด์ของคนไทยคือ บี วัน Lighting นี่นะครับครับ
เรียกว่าแบบช่วยให้ประหยัดเรื่องทางการไฟฟ้า
อ่าใช่ครับก็คือตอนนี้คือในธุรกิจหรือทุกๆอย่างนะครับคือเรื่องของพลังงานที่ว่าเอ่อลดมลภาวะนะครับแล้วก็เรื่องของค่าไฟอะไรพวกนี้ครับคือตอนนี้พวกโซลาร์เซลล์นะครับมันจะช่วยตอบโจทย์นะครับแล้วก็ แอล อี ดี ช่วยประหยัดพลังงานครับ ครับผม
ครับแล้ว บี วัน ได้คือได้มามีส่วนร่วมในส่วนของเวทีมิสแกรนด์บึงกาฬ ได้อย่างไรบอกแนะนำได้ไหมครับที่มาที่
เอ่อจริงๆก็จริงๆรู้จักกับเอ่อแม่ต้อมเนาะที่ที่บึงกาฬนะครับก็ ก็จริงๆก็อยากจะช่วยสนับสนุนนะครับแล้วก็อยากจะโดยเฉพาะกับน้องๆนะครับอยากให้น้องๆเนี่ยมีธุรกิจแล้วก็นอกจากจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับความงามนะครับก็อยากให้จะเป็น ของอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือหลอดไฟซึ่งจะเป็นธุรกิจใหม่อะไรแบบนี้นะครับก็ อยากจะให้น้องๆลองลองดูครับแล้วก็ถ้าเกิดมันน่าจะต่อยอดได้นะครับ
ครับ พูดถึงการเลี้ยง dealer อะไรวันนี้นิดนึงครับขอบคุณทางผู้ผู้ผู้จัดจำหน่ายผู้สนับสนุน
ครับ เอ่อจริงๆกับกับตัวแทนจำหน่ายใช่ไหมครับคือของเราเนี่ยมีตัวแทนจำหน่ายประมาณร่วม สองพัน รายนะครับทั่วประเทศนะครับวันนี้ก็มาประมาณร้อยร้อยกว่าร้อยกว่าร้านค้านะครับก็เป็นลูกค้าที่ สนับสนุนกันมาแล้วก็ซื้อขายกันมาเนี่ยก็ร่วมเป็นสิบปีนะครับ สิบ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับก็ ก็เลยปีนี้คือเรามีพิเศษก็คือฉลองครบรอบสิบปีแบรนด์ บี วัน และก็กาเทียนะครับก็เลย มีให้แบบ ประกวดน้องๆนะครับคือมิสแกรนด์บึงกาฬด้วยครับให้เป็นพิเศษครับ
สุดท้ายนี้
ครับ
ให้แรงกำลังใจกับผู้สาวงามด้วยครับ
ก็จริงๆ ปีนี้นะครับปี สองพันสองร้อยยี่สิบสี่ นะครับ น้องๆบึงกาฬก็สวยกันทุกคนนะครับก็แล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ใช้ความสามารถนอกจากจะสวยแล้วเนี่ยก็คือสามารถที่จะทำธุรกิจแล้วก็ขายสินค้าได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดกับอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยซึ่งเป็นสินค้าที่น้องไม่ค่อยคุ้นเคยอะไรแบบนี้ครับ
ครับถ้าเกิดจะสนใจติดต่อเรื่องสินค้าทางบีวัน
ครับ
ต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆก็เราจะมีเพจของ บี วัน Lighting อยู่แล้วนะครับก็ก็เข้ามาดูในเพจแล้วก็ในส่วนของตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับก็สาสามารถที่จะเลือกซื้อเลือกหาได้ครับ ทุกทุกจังหวัดเลยของประเทศไทยครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ